บายดีมื้อนี้เอ้ยคัดกะสิพาไปย่างเลาะเบิ่งเนาะแถวในบ้านเขาเจ้าต้มเหล้าไฮเนาะ กะส่วนหลายสิเกือบถูกคูลังเฮอเลยที่เขาเจ้าต้มเหล้าเนาะ อันนี้ก็สิพามาเบิ่งอยู่นี่เนาะ <laughs> ต้มเหล้าอยู่บ่มื้อนี้ จักหม้อ เออ นี่เนาะอยู่นี่ก็ต้มเหล้า อยู่นี่ซองหม้อเนาะ นี่เด้ หม้อก็สิเป็นเตาไผ่นั่นนี่เลยเนาะ อืม แป้งเขาเจ้าก็ตาลมควันนั่นนี่เลยนะ ซึ่งว่าเหินคือๆกันลังนี้ก็ต้มเหล้าเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีอยู่นี่ นี่เลยอยู่นี่ก็ต้มเหล้าเนาะ เกือบถูกหลังคาเหินเลยต้มเหล้าให้นะ ได้จากหม้อแล้วมื้อนี้
ได้ชีมา
สี่หม้อ โอ้ต้มสดๆเลยนี่เนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ดิ อยู่นี่ก็ซองหม้อเนาะ กำลังต้ม ซึ่งว่าไอ้คาดสิพาไปเบิ่งอีเหินลังหนึ่งเขาจะต้มเหล้าเนาะ ระหว่างทางไปกันนี่เลย อันนี้สิเป็นเดินเหินเนาะ เขาเจ้าปลูกมันนี่นะ ซึ่งว่าช่วงนี้มันก็เป็นราคาเนาะ เดินเหินมีดินว่างอะไรก็ปลูกมันไปเนาะ ก็ก้นเอาไปให้ นี่เลย โอ้เขาเจ้าเลงเป็ดได้นี่นะไปเป็ดหรือห่านวะ น่าสิเป็นห่านเนาะตัวใหญ่ๆเลย โอ้ เลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดเนาะ อันนี้สิเป็นห่านนะ อันนี้ก็สิเป็นหมูเนาะโอ้ตัวบางใหญ่เลย นี่นะ เขาเจ้าก็เลี้ยงหมูเลี้ยงนั่นนี่ไปเนาะเลี้ยงไก่ เป็นอีหมองหนึ่งเนาะต้มเหล้าไฮ แห้งไล่หม้อเลยอยู่นี่นะมึงดู สี่หม้อห้าหม้อ หกหม้อเหรียญเลยเนาะ พระเจ้าต้มเหล้า ให้บางคนก็เอ็ดเป็นอาชีพหลักเลยเนาะบางคนก็เอ็ดเป็นอาชีพเสริม นี่นะหม้อบางใหญ่เลย ซึ่งว่าเหล้าก็สิต้องเอาสดๆเซอร์ทุกเดี๋ยวนี้เลยเนาะ นี่นะ เหล้าสดๆเลยเนาะ เบิ่งหม้อกะเลียนกันสับหลาบเลยอยู่หมองนี้ หกหม้อพุ่นเนาะเรียงกันเลย ซึ่งว่าสิปากันต้มมืดมือมืดมือเลยเนาะก็ได้หลายตุกเด้นี่นะ เจ้าก็เอาไปให้เนาะ ให้ส่งโดยเฉพาะเลยให้ส่งให้ย่อยเนาะ เตาไผ่ก็สิเป็นหม้อใหญ่ๆในนี้เลย ไปพูดถามไปแป้ง
สามแสดง
อืม
สวัสดีอัน
อันนี้นะไปขุดเองบ่
อืม
โอ้
พูดกับเขานะ
ขุดเอง
เช้านี้แต่ห้าโมง
ไปแต่ห้าโมงเช้า
ที่แม่เดียว
นี่เนาะ กะสิขูดออกแบบนี้เลยค่ะไม่แป้งก็เอาไปผักอีแล้ววะ ไปผักผสมหลายอย่างอีบอนี่นี่บัดไปปั่นเอ็ดแป้งนะ
โอ้ยยังได้
อึดอะไร
หลายขั้นตอนแห่งอะไร นะเพื่อสิได้เหล้ามา อันนี้สิเป็นแกนเนาะ เป็นแกนค่ะไม่แป้ง เขาเจ้าคูดเอาแต่เปิดมันเอาไปตาเนาะส่วนแกนมันก็สีทิ่ม ว่าอันนี้สิเป็น เปิดของหาไม่แป้งเนาะ ที่เขาเจ้าคูดแล้วนะ แล้วก็สิเอามาตาแดดไว้แนวนี้เนาะ ตาแดดให้มันแห้งแบบนี้เลยเป็นฝอยๆแนวนี้ แล้วเขาเจ้าก็สิเอาไปผสมหลายๆอย่างเนาะ สมุนไพรหลายๆอย่างเอาไปผักผักผักปนกัน จังสิได้ไปปั่นเป็นแป้งเนาะ เสื้อเลยแด้อันนี้นะ
อะไรฮืด
ฮืด
อะไรแต้ว
แตว
อะไร ชื่ออะไรห้า
สักสือห้าโหลายแนวอยู่เนาะ
ครบไม่ละวะเชอน่าจะเป็น
เขาเจ้าเอ็ดไฮเนาะ
เหล่าเป็นยา
เนื้อห้ายาแล้วอันนี้นะ
เชอเบอร์เบอร์น่ะเด
อืม
เบอเบอร์อ้ายเด
อืม
อะไรมาเดอะไรผูเด
ผูมา เบออ้อย โอ้หลายอย่างอยู่เนาะ
ผูเดผูเอาแก้ว
อันนี้คือ แป้งเนาะแล้วเขาเจ้าก็เอาไปปั่นเอาไปต้มเหล้า ก็สิเป็นแป้งเนาะที่ว่าผัก อะไรเรียบร้อยผสมหลายๆอย่างเรียบร้อยเลยเนาะ อยู่นี่นี่หาใหม่กว่าสาวสนิทเลยแหละหลายอย่างแหงอะไรเนาะเอาไปตำโขกมือคือมันมุนๆแบบนี้แล้วก็เอามาผสมน้ำเนาะ มาผสมน้ำคือมันแป้แบบพอดีแนวๆพอดีปั่นได้นะ ดี สิคนแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งว่าผสมแป้งผสมน้ำแล้วแล้วก็สิเอามาปั้นเป็นก้อนเนาะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้เลย
ตัวค่อยคูดแล้วค่อยยังตะอยู่เขินค่อยยังไม่หมด
อืม ซอยเพิ่นปั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอ็ดผู้เดียวนะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งกันเลยเนาะไม่เคยปั้นคือกัน ปั้นครั้งแรกเลยแหละอันนี้
ยังบ่เคย
คือว่าสิเอ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนอันนี้เนาะ
เออบ่ใช่
แล้วก็เอ็ดเป็นรูแบบนี้คือเพิ่นเอ็ดนี่ คือโดนัทเลยเนาะ
ฮะ แล้วแล้ว
น้อยโพดนี่จัก
กลายว่าน้อย
ต้องก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวนะคะ มาเด้อมาปั้นแป้ง
เยอะกินขนม
มีเยอะ
ไม่เยอะขนม กินได้
มันเจ็บ น้อย
เราผมมาถูกคาประกันเลิกงาน
แล้วบัดนี้ นี่เนาะปั้นแล้วแล้วก็สิเอาขี้แกบ ปกไว้นะคือมันแห้ง แห้งแล้วเขาเจ้าก็สิเอาไปหอยตากแดดเนาะตากค้างไผไว้ อันนี้ก็มันแห้งเลยเนาะทมไว้
โอ้ยบ่ก็เมื่อยัง ให้เขาว่าอายุหุ่นเอ็ดนี่ผมเหมือนเรียกแล้วยินข่าวเขาบอกว่าต้องห้ามห้ามมันล่ะ
อันนี้สิเป็นแป้งเนาะสิตากไว้ หลายๆพุ่นทางพุ่นอีก
เฮินเล่า
หลายขั้นตอน <laughs> เป็นหม้อต้มเหล้า
อายมือกล้องคือต้มเหล้านะวะ
นี่เนาะแป้งที่ปั้นไว้กระต้าไว้อันนี้เป็นเดินพู้นแหละเป็นเดินแห่งดีเนาะ สิตาไผ่ไว้ลมควันไผ่
แต่แต่เบอร์ไป
แล้วก็เอามาต้มเหล้าเนาะ
ไป
นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นข้าวที่เขาเจ้านึ่งสิเอาไปเฮ็ดเหล้าเนาะก็สินึ่งสมอใหญ่ๆแบบนี้เลย เอากล่องเข้ามาเบิ่งก็เคอ
ไม่เห็นเลย
ๆสิเป็นแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้เลย อุ้ยแสบตาขวัญไผ่ นี่เนาะเต้าไผ่ก็สิเป็นแบบว่า ไปคุ้มแบบนี้เนาะแล้วก็ดังพื้นเอา สิเป็นข้าวเนาะที่หนึ่งแล้วก็เอามาตากแบบนี้เนาะแล้วก็สิเอาไปตำแป้งแล้วก็มาผสมหลายอย่างแล้วก็หมักไว้อยู่ทั้งเนาะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งแต่ละขั้นตอนกันเลยเนาะ นี่ก็สิเป็น แป้งเนาะสิเอามาตำผสมหมักเหล้า อันนี้ก็สาวคัดก็ตำแหล่เลยเนาะตัวนี้ซึ่งว่าหมักทั้งหนึ่งต่อแปดน้อยอันนี้เนาะ แปดน้อยหรือว่าเจ็ดน้อยก็ได้เนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอน ตอนหมักขี้เหล้าเนาะ ก็สิเอาแป้งที่ตำแล้วมาเซอร์แนวนี้เลยเนาะ แล้วก็เอาข้าวเซอร์ เอาข้าวเซอร์ทั้งแบบนี้เลยนะ ขาวเหลหมดเลย แล้วก็เอาแป้งโหยเซอร์อีมันบอก
แม่น
อ๋อนี่เนาะ แป้งที่ว่าตำไว้เมื่อกี้ ก็เอามาโหยเซอร์เลย ว่าอันนี้ก็แล้วเลยเนาะเอาข้าวเสื้อทั้งแล้วก็สิเอาน้ำเสิร์จนเต็มเลยนะบัดนี้ ซึ่งว่าอันนี้สิเป็นถังหมักขี้เหล้าเนาะ ซึ่งผสมมาเลยแล้วแล้วก็มาหมักไว้แบบนี้ประมาณ สองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์บ่ ประมาณสามอาทิตย์เนาะ ก็เอาไปต้มเหล้าได้ เลยทาง มักเลยล่าเลยเนาะเพิ่นหมักไว้ พอมันได้ฮอดสามอาทิตย์แล้วก็เอาไปต้มเหล้า อันนี้สิเป็นตอนต้มเนาะอันนี้ขี้เหล้าที่ว่าหมักไว้เป็นเดินแล้วก็สิเอาตักไปเสิร์ฟหม้อ ต้มเลยเนาะ อันนี้สิเป็นขั้นตอนต้มเนาะ ถอกขี้เหล้าลงไปใส่หม้อแบบนี้เลย เพิ่นก็สิแทะเบิ่งเนาะมันพอดี ปองหม้อที่บ่อนน้ำเหล้าสิไหลออกเนาะ แล้วก็เซอร์อันนี้ <laughs> เซอร์เพื่อหรือมีเหอะอ้ายมันอ่อนบ่
เออเชื่อ เออนาเดี๋ยวอายเขาไล่ลงใช้แว่
นี่มันก็สิเอา อันนั้นเซอร์ในนี้เนาะบ่อนน้ำเหล้ามันไหลออก
เอาเหอะมาไหม
ดีก็เอากระสามตั้งไว้แล้วก็เอาน้ำมาเซอร์บัดนี้
อืมแล้ว
ขั้นตอนต้มก็มีแต่ซ้ำนี้เนาะเอาน้ำเซอร์ อยู่กระสามเต็มๆแบบนี้เลยนะ
อยากให้เราเขาได้มาให้น้องให้ที่
คือหม้อตัวนี้เลยเนาะ ที่กำลังต้มอยู่
ก็เลยจะที่
ท่อนี้เซอร์เพื่อหรือท่อนี้อยู่น้ำนี่
ไล่อะไรในแป้งน้ำพรเด้
เออเอาน้ำหอนอ้อ
เออแป้งน้ำพรอ้อ
เอออ๋อ เนาะหม้อนี้เพิ่นก็สิต้ม แบบนี้เลย จนเหล้ามันจางหมดเลยเนาะกะเซาต้มกะแล้วก็ถือว่า ตักเหล้าอ้อเนาะก็ถือว่าเบิดขั้นตอนต้มเหล้า มื้อนี้สาวคัดก็สิพามาซิมเหล้าสดๆจากหม้อต้มเลยเนาะ
เขาก็เยอะออกมาไม่น่าจะมาให้มันนี่โอ้ยว่านี่ว่านี่นี่ก็
นี่เนาะ สดจากหม้อเลย
อะไรจะขุดอยู่อยู่ไม่ได้ขุดอ้อถูกอ่ะนั่นนะครับนั่นนี่
อืม
มามันไม่ได้ตั้งขาย
แซ่บ ซึ่งว่าสิต้มไปเรื่อยๆเลยเนาะหม้อหนึ่งก็ได้หลายตุกหลายลิตรอยู่เนาะ จนน้ำเหล้าปลายมันสิจางตุกสุดท้ายมันจางมันจืดเลยแล้วก็เขาเจ้าก็สิตักอ้อ ตักอ้อแล้วก็เซอต้มเมออีกเนาะ ก็ ตักอ้อจนหมดเลยอยู่หม้อนี่ นี่ก็สิตักอ้อขี้เหล้า เอาไปกินได้เกลือหมูได้เนาะขี้เหล้า ตักอ้อหมดเลยแล้วก็เซอเมอแล้วก็ต้มเมออีกเนาะ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ซึ่งว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้สาระเลยเนาะพามาเบิ่งขั้นตอนต้มเหล้าซื่อๆ เพื่อเบิ่งแล้วก็พากดไลค์กดติดตามช่องให้สาวคัดเด้อ